เดี๋ยวสิมาถามเขาเจ้าเนาะก็ว่าจุดนี้เฮาอยู่จุดใดเนาะวันนี้ก็ตั้งใจสิมาถ่าย เอ็ม วี เนาะแต่ว่า <laughs> บ่ได้ เอ็ม วี อย่างที่ที่ที่คิดไว้ซ้ำเนาะรอรถมาสายหน่อยหนึ่งเนาะได้สิพาไปถามเขาเจ้าเนาะว่าหม้องนี้จุดใดเนาะแต่ก็มานี่ก็ยังบ่มั่นใจอยู่ว่ามาฮอดจุดใดหน่อยเนาะแล้วสิพาไปถามเขาเจ้าเนาะไปไปกันได้ไปคืออยู่นี่ข่อยมาในจุดใดพอ
หลักเก้าตลาดโลก
อ๋อหลักเก่าตลาดโลกวะ
เออ
อ๋ออันนี้พ่อเปิดขายทุกวันวะนี่
ฮะ
พ่อเปิดขายทุกวันวะอยู่นี่
ขายทุกวัน
อ๋อโดยโดยขายน้ำอ้อยเนาะ ลักเก้าตลาดโลก <laughs> ว่าสิเดินทางไปเซโน่กับบ่ฮอดละรอรถทราย <laughs> คือว่าเตียนน้อยหนึ่งขอบใจว่าขอบใจก็เพิ่นว่ารักเก่าตลาดโลกเนาะก็บ่เป็นหยังเนาะแล้วเอาไว้โอกาสหน้าเนาะแล้วสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะไปไปชมกันใหม่เนาะธรรมชาติเนาะก็มื้อนี้มาฮอดสุดนี้ก็ถือว่าสุดยอดเลยเนาะ